กฎข้อแรกเป็นแบบที่อยากเป็นหลายๆคนอะเวลาที่เราอยากจะเป็นใครก็แล้วแต่ เราอยากจะทำธุรกิจเราอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยคือคนส่วนใหญ่อะ มักจะแสวงหาการยอมรับ มักจะไม่ได้ทำตามใจตัวเองมักจะไม่ได้ทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่เรามักจะทำตามสิ่งที่คนอื่นต้องการ ที่ครูเติบโตขึ้นมาได้เติบโตขึ้นมาจากการที่ครูกล้าที่จะเป็นคนในแบบที่ตัวเองอยากจะเป็นโดยที่ไม่ได้แคร์สายตาใครโดยที่ไม่ต้องการให้ใครมาวางตำแหน่งให้คือเมื่อก่อนครูมีร่าก็เป็นคนหนึ่งแหละที่ รอให้ผู้คนเขาให้ตำแหน่งเรา ถ้าเราอยากเป็นอะไรก็แล้วแต่ครูมักจะแสวงหาการยอมรับก่อน ในทุกหน้าที่การงานที่ครูทำ ครูจะแคร์เสียงวิจารณ์มาก ครูจะแคร์ผู้คนรอบด้านมาก มันเลยทำให้ครูเติบโตได้ช้ามาก แต่ถ้าคุณรู้ key เนี้ยว่าคุณเป็นมาเลยคุณไม่ต้องรอใครมามอบตำแหน่งให้คุณอยากเป็นคนรวย อยากเป็นผู้หญิง100 ล้าน อยากเป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุดอยากเป็นคนที่มั่นใจที่สุด เราเป็นได้เลยเราสามารถมอบตำแหน่งนั้นให้ตัวเองได้เลย ข้อ2คือทำตามความฝันของตัวเองไม่ว่าคุณจะอยากมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่แบบไหนคุณสามารถเป็นมาได้ทั้งหมด คุณสามารถมีชีวิตในแบบที่คุณเป็นได้ทั้งหมด ถ้าคุณเชื่อแล้วคุณก็เดินตามความฝัน หลายคนที่เป็นไม่ได้ไม่ใช่เขาไม่เก่งนะไม่ใช่เขาทำมันไม่ได้นะเขาแค่ทำตามความฝันของคนอื่นมากเกินไป จนลืมชีวิตที่ตัวเองอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นข้อที่3อย่าให้อดีตมาสร้างอนาคตถ้าคุณคิดแบบเดิมทำแบบเดิมมีมุมมองเดิมมีความรู้สึกแบบเดิมเชื่อมั่นในตัวเองเท่าเดิมแล้วคุณจะเป็นคนใหม่ได้ยังไง ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องตัดมันทิ้งเลยอดีตที่เราไม่ได้อยากได้ ยกเว้นแต่คุณยังอยากได้มันอยู่ อดีตของคุณแบบโอเคมากมันมั่งคั่งมันไปในทิศทางที่คุณชอบโอเคนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้อยากมีชีวิตแบบนั้นนะ ไม่ได้อยากมีชีวิตเหมือนวันนี้อยากมั่งคั่งอยากร่ำรวยอยากให้คนข้างหลังของเราอยู่ดีกินดีมีความสุขมากกว่านี้ มันอยู่ที่ตัวเรานะคะว่าคุณจะสร้างอนาคตของคุณในแบบไหนคุณสามารถสร้างมันแบบข้อแรกได้เลยเป็นมันก่อนเขียนมันออกมาก่อน เห็นภาพนั้นให้ชัดก่อนคนที่คุณอยากจะได้คนที่คุณอยากจะเป็น แล้วคือเส้นทางมันถึงจะมา support คุณสำหรับใครที่อยากจะทำธุรกิจให้โตเร็วอยากจะเพิ่มยอดขายอันนี้เหมาะกับคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วนะคะหรือคนที่กำลังอยากจะมีธุรกิจแล้วก็คนที่อยากจะบริหารคนเป็นอยากจะวางระบบธุรกิจให้มันเป็นอัตโนมัติทุกวันนี้ครูก็ใช้ชีวิตแบบให้มันเป็นอัตโนมัติครูก็มาใช้ชีวิตในแบบที่ครูต้องการก็คือออกมาสร้างคุณค่าให้กับผู้คนนะคะออกมาสอนแบบเต็มตัวใช้เวลากับตรงนี้ 90% เพราะฉะนั้นธุรกิจ 3-4 ธุรกิจของครูครูวางระบบไว้หมดแล้วถ้าครูทำไม่ได้ครูไม่กล้าสอนนะคะกับ17วิชาสร้างธุรกิจผลิตเงินวันนี้ให้ราคาพิเศษจาก 12,900 นะแต่วันนี้ให้ราคา 6,500 บาทแต่ถ้าใครที่ต้องการซื้อแพ็คคู่นะคะ แพ็คคู่ก็คือโลกภายนอกเทคนิคต่างๆคุณได้หมดเลยแล้วก็โลกภายในนะคะซึ่งต้องบอกว่าโลกภายในมันมีผลนะกับทุกๆเส้นทางของคุณ 80% อยู่แล้วล่ะคู่กันนะคะจาก 20,000 กว่าบาทวันนี้ให้ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทซื้อแพ็คคู่นะคะ